โอ้โหวันนี้มีการเทคืนเนาะหลังจากที่เราเทสแล้วเมื่อกี้ครับ ให้ดูว่าน้ำยางได้ขนาดไหน นี่คือน้ำยางเต็มๆเลยนะครับเนี่ย ที่สุดละ ยางแค่หนึ่งมีดใช่ไหม
ครับผม
หนึ่งมีดโอ้โหน้ำยางนี้สุดเลย ครับ โดยใช้ดีเลยนะครับปุ๋ยน้ำดีเลยธาตุรองนะครับ ครับ อันนี้ก็มาดูวิธีการหยอดกรด ครับ ในเมื่อน้ำยางออกเยอะเราก็ต้องใช้ส่วนผสมเยอะนะครับ น้ำกรดของตัวดีไทเกอร์นะครับ ก็แป๊บเดียว ก็ขึ้นแล้วเนาะก็หนืดละ ก็เกิดการเซ็ตตัวละ ครับ เราก็เอาในส่วนของน้ำยางก้อนยางครับที่เราแกะออกครับ ใส่ เหมือนเดิม ครับยัดเข้าไป ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหนึ่งเนื่องจากน้ำออกเยอะนะครับ โหเกือบล้นอะ อันนี้ยางแค่2 มีด ผ่าฝนด้วย ที่สุด